โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน พ่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้นไม่ได้ทำให้ลูกๆคนสำคัญเพียรพยายามอย่างมากมาย ท่านเพียงแต่พูดว่า เพียงแต่จดจำสองคำ อัลฟาและเบต้า คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคืองานหลักๆของพ่อทางจิตวิญญาณ โดยที่ท่านนั้นจะมีประสบการณ์กับความเพลิดเพลิน คำตอบ งานหลักๆของพ่อทางจิตวิญญาณก็คือชำระผู้ที่ไม่บริสุทธิ์ พ่อนั้นมีประสบการณ์กับความเพลิดเพลินอย่างใหญ่ยิ่งในการชำระลูกให้บริสุทธิ์ พ่อมาที่จะให้การรอดพ้นกับลูก ท่านทำให้ลูกๆ ทั้งหลายนั้นสาโทปทาน เพราะเดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับบ้าน เพียงแต่ทำบทเรียนนี้นั้นให้หนักแน่น ฉันเป็นดวงญาณไม่ใช่ร่างกาย ผ่านบทเรียนนี้เท่านั้นที่ลูกสามารถมีการจดจำพ่อและกลับมาบริสุทธิ์ได้ สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะผ่านคะแนนเต็มๆ จงทำสติปัญญาของลูกให้สาโทปทานและสูงส่ง เปลี่ยนสติปัญญาหยาบๆของลูกให้เป็นสติปัญญาที่ละเอียดอ่อน และเข้าใจความลับเฉพาะพิเศษของละคร จุดที่สอง เดี๋ยวนี้ให้แสดง การทำงานที่สูงส่งและเป็นอโลกิกเหมือนกับที่พ่อทำ จงมาเป็นผู้ที่ไม่มีความรุนแรงสองชั้น และปลดเปลื้องบาปของลูกด้วยพลังของโยคะ พรของบัพตดา ขอให้ลูกนั้นจงเป็นคามาโยคี และมีประสบการณ์กับพร โดยการรักษาสมดุลของกรรมและโยคะ คามาโยคีคือผู้ที่ทุกการกระทำนั้นยกยุก คามาโยคี ดวงญาณคามาโยคีจะรักษาสมดุลตลอดเวลาระหว่างกรรมและโยคะ โดยการรักษาสมดุลของกรรมและโยคะ ลูกได้รับพรจากพ่อสำหรับทุกๆการกระทำอย่างแน่นอน แต่ลูกก็ยังได้รับพรจากใครก็ตามที่ลูกเข้ามาสู่การติดต่อหรือมีความสัมพันธ์ด้วย เมื่อใครทำสิ่งใดดี พรก็จะออกมาจากหัวใจของ ของลูกสำหรับคนนั้น เพราะการกระทำนั้นดีมากๆ การพิจารณาสิ่งสิ่งต่างๆว่าเป็นสิ่งที่ดีนั้นคือพร คติพจน์ในวันนี้ ฝึกฝนที่จะใส่ หรือหยุดความคิดของลูกให้ได้ในวินาที จะนำสภาพคามาธิเข้ามาใกล้ อัจฉะ โอมชานติ